สวัสดีครับพี่ไหมนะครับ พี่ไหมก็โบกไม้โบกมือทักทายนะครับ ไหมก็ให้หัวใจกอดๆมานะครับ ลองซีมมันกันนะครับว่ามันสิสมบ่ หมักม่วงน้ำดอกไม้ครับ สวัสดีครับผมแม่สายทองนะครับ ลองซีมมันกันครับ หมกหมักม่วงน้ำดอกไม้นะครับ จิ้มกับเกลือมั้งครับ ฮ่าฮ่าฮ่า ตอม โอ้ สวัสดีครับคุณไม้นะครับจากคุณพรพิมลนะครับน้องพรพิมลสวัสดีครับจากแม่สายทองนะครับ จอม สวัสดีครับคุณสายทองจากพี่พรพิมลนะครับ คุณสายทองดีจ้าจากพี่ไหมนะครับ เออ น้องไหมสวัสดีจ้าจากแม่สายทองนะครับ ตัว กินอยู่เป็นบ้านๆสวัสดีจ้าจากแม่สายทองนะครับ โอ้ช่วงบ่ายพี่น้อง ผมตื่นตื่นนานแล้วครับผม สวัสดีครับ พี่ไหมนะครับ กินมะม่วงนะครับ มะม่วงน้ำดอกไม้นะครับ สวัสดีครับผมพี่รานีนะครับ กินมะม่วงน้ำ สวัสดีครับพี่ไม้จากพี่รานีนะครับ <coughs> ผมตื่นตั้งแต่ตีห้านะครับ สวัสดีครับแม่สายทองคนสวยจากพี่รานีนะครับ ป๋า สวัสดีค่ะคุณพรพิมลจากพี่รานีนะครับ แล้วเปรี้ยวว่าเปรี้ยวนะครับ ผมทนเกือบ ตายจนปิดครับเมื่อกี้ น้องครัวไทยดีจ้าจากพี่ไหมนะครับ สวัสดีค่ะคุณยายแดงจากพี่รานีนะครับ สวัสดีค่ะคุณกิตติธนาจากพี่รานีนะครับ ยังเหลืออยู่นะครับ ใส่กันนะพี่น้อง หามันตวง สวัสดีทุกบ้านเด้อค่ะจากพี่ไหมนะครับ สวัสดีครับแม่โกศลนะครับ โลกโกไทยสวัสดีจ้าจากแม่สายทองนะครับ